โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะ
แหล่งกำเนิดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามมากมาย หนึ่งในนั้นคือประเพณีลอยกระทง นับย้อนหลังไปเมื่อปีพุทธศักราช 1900 โดยประมาณ ในรัชสมัยพระลูกเจ้า ที่ทรงพระนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อันมีท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศ เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงลอยถวายเป็นบุคคลแรก จึงสืบทอดมาถึงปัจจุบัน หลังการละกฐินคือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 คตินี้ ได้ทำเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ที่พญานาคได้ขอรอยพระพุทธบาทไว้ที่ริมแม่น้ำอนัมมานาที แต่ในคติหนึ่ง ที่สืบทอดจากประเทศอินเดีย คือบูชาพระแม่คงคา โดยฝ่ายไทยได้เอามาผสมผสานกันรวมจุดประสงค์ทั้งสองอย่างเข้ามาเป็นหนึ่งเดียว นั่นก็คือประเพณีลอยกระทง จากสมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบันสืบทอดมายาวนานถึง 700 กว่าปี
วันนี้ เจ้าช่างสวยจับใจข้ายิ่งนัก
วาจาของพระองค์ช่างหวานเช่นเคยนะเพคะ
ข้าน่ะพูดออกจากใจของข้าจริงๆ เพราะจิตใจของข้ามีปฏิพัทธ์ต่อเจ้ามานานแล้ว รู้ไหม
ถ้าเช่นนั้น พระองค์มีพระประสงค์สิ่งใดในวันนี้เพคะ
เป็น15 ค่ำเดือน 12ข้าน่ะ อยากร่วมลอยประทีปโคมไฟกับเจ้า เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และไพร่ฟ้าเป็นสักขีพยานในความรักของข้าที่มีต่อเจ้า ว่าข้าน่ะพูดจริง
ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันต้องการความเต็มใจเพคะ
ยิ่งกว่าเต็มใจซะอีก
เชิญสองพระองค์ทรงลอยพระโคมไปค่ะ ลงไปเลยไปค่ะ ระวังย้อยใส่หัวนะไปค่ะ ปล่อยเลยไปค่ะ ดีแถวนี้ไม่มีตึกสูงสูง ไม่สมคาพระตึก เอาเพคะ เดียนขอร่วมลอยสักคนได้ไหมเพคะ มาคุณวาทา
คงคาแม่เจ้าคงคา